ถ่ายไว้ตั้งหลายคลิปค่ะพี่น้อง ก็บ่กล้าลงเนาะ ย้านพี่ย้านน้องเบื่อหน่าย มันมีแต่สถานที่เดียวเดียวหั้นนะค่ะ ก็เลยบ่ลง ถามข่าวว่ามื้อนี้เพื่อนๆ โชคดีบ่ค่ะ โชคดีกันบ่ ปังๆ บ่ ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ เข้าใจครีเอเตอร์เนาะค่ะเนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่ เดือนเนี่ยวันที่ 29 นี้ก็สิครบ 2 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง แทบสิบ่มีคนเข้ามาเบิ่งเลยนะ ส่งไปตั้งหลายคลิปนะพี่มากอะ ส่งให้พี่มาก ส่งงานให้พี่มากอะ แต่ก็เดิมที่ยายลงแล้วจั่งซี้นะคะ ลงหลายเทื่อ ลงแทบทุกมื้อ มันเป็นสนามเนาะ สนามออกกำลังกาย ก็พาหลานไปเล่น ก็เลยมานั่งเว้าเอาซะ ให้มันได้ 3 นาทีก็พอเนาะ หมู่เนาะ เขามาติดตามเนาะค่ะ ยายนบีก็ยังบ่ได้หยังเด้อ ถามข่าวว่ามื้อนี้เพื่อนๆ โชคดีบ่ค่ะ โชคดีกันบ่ ปังๆ บ่ ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ โชคดีที่ได้เพื่อนเพิ่มหลายหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่ได้เพื่อนเพิ่ม ก็เลยมานั่งเว้าเอาซะ ให้มันได้ 3 นาทีก็พอเนาะ น้องๆ เอิ้นกินข้าวกินน้ำ ไปเที่ยวหม่องใดก็ได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะ นั่นเห็นบ่ เว้าแป๊บเดียว 3 นาทีแล้ว เอาส่ำนี้ละ เดิมที่ยายลงแล้วจั่งซี้นะคะ ลงหลายเทื่อ ลงแทบทุกมื้อ มันเป็นสนามเนาะ สนามออกกำลังกาย ก็พาหลานไปเล่น เดือนกว่าๆ แล้วสิเข้า 2 เดือน วันที่ 29 ครบเดือนก็บ่ได้ทันได้หยังเลยค่ะเด้อ ได้แต่เพื่อนๆ นี่ล่ะ ได้พ้อหมู่พ้อพี่ๆ พวกเฮาก็โชคดีซุมื้อเนาะ เป็นได ได้หยังกับข้าวแลงจ้า อันนี้สิเป็นวิดีโอ 3 นาทีเด้อ บ่เป็นหยัง มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่า พี่น้อง บ่เป็นหยัง มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่า พี่น้อง เดือนกว่าๆ แล้วสิเข้า 2 เดือน วันที่ 29 ครบเดือนก็บ่ได้ทันได้หยังเลยค่ะเด้อ ได้แต่เพื่อนๆ นี่ล่ะ ได้พ้อหมู่พ้อพี่ๆ ออกไปพาหลานไปเล่นอยู่สนาม ว่าสิออกไปพาหลานไปเล่นอยู่สนาม ว่าสิ โชคดีที่ได้เพื่อนเพิ่มหลายหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่ได้เพื่อนเพิ่ม ฟังให้ข่อยให้จบแหน่เด้อพี่น้อง ฟังให้จบแหน่ 3 นาทีก็โดนอยู่ดี จักสิเว้าหยังคือกัน เดือนกว่าๆ แล้วสิเข้า 2 เดือน วันที่ 29 ครบเดือนก็บ่ได้ทันได้หยังเลยค่ะเด้อ ได้แต่เพื่อนๆ นี่ล่ะ ได้พ้อหมู่พ้อพี่ๆ เดี๋ยวยายนาบีสิไปไลฟ์สดก่อน สิไลฟ์สดก่อนเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ตามยายนาบีไปที่ไลฟ์สดเด้อ ไปให้ทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจยายนาบีทุกมื้อคือกัน กับเพื่อนก็เท่าใดละ 2,600 เนาะ 2,600 ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ เดือนกว่าๆ แล้วสิเข้า 2 เดือน วันที่ 29 ครบเดือนก็บ่ได้ทันได้หยังเลยค่ะเด้อ ได้แต่เพื่อนๆ นี่ล่ะ ได้พ้อหมู่พ้อพี่ๆ คลิปเป็นจั่งใดมื้อนี้พี่น้อง พี่น้องว่าคลิปมื้อนี้เงียบบ่ ของยายนาบีเงียบแฮงค่ะ เดี๋ยวยายนาบีสิไปไลฟ์สดก่อน สิไลฟ์สดก่อนเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ตามยายนาบีไปที่ไลฟ์สดเด้อ ไปให้กำลังใจยายนาบีแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกัน <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วเด้อ เดือนกว่าๆ แล้วสิเข้า 2 เดือน วันที่ 29 ครบเดือนก็บ่ได้ทันได้หยังเลยค่ะเด้อ ได้แต่เพื่อนๆ นี่ล่ะ ได้พ้อหมู่พ้อพี่ๆ เดี๋ยวยายนาบีสิไปไลฟ์สดก่อน สิไลฟ์สดก่อนเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ตามยายนาบีไปที่ไลฟ์สดเด้อ ไปให้ ออกไปพาหลานไปเล่นอยู่สนาม ว่าสิ พวกเฮาก็โชคดีซุมื้อเนาะ เป็นใดได้หยังกับข้าวแลงจ้า อันนี้สิเป็นวิดีโอ 3 นาทีเด้อ ถ่ายไว้ตั้งหลายคลิปค่ะพี่น้อง ก็บ่กล้าลงเนาะ ย้านพี่ย้านน้องเบื่อหน่าย มันมีสถานที่เดียวเดียวหั้นนะค่ะ ก็เลยบ่ลง ถ่ายไว้ตั้งหลายคลิปค่ะพี่น้อง ก็บ่กล้าลงเนาะ ย้านพี่ย้านน้องเบื่อหน่าย มันมีสถานที่เดียวเดียวหั้นนะค่ะ ก็เลยบ่ลง พวกเฮาก็โชคดีซุมื้อเนาะ เป็นใดได้หยังกับข้าวแลงจ้า อันนี้สิเป็นวิดีโอ 3 นาทีเด้อ เป็นจั่งใดพี่น้อง ยายนาบีมาถาม ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ฟังให้ข่อยให้จบแหน่เด้อพี่น้อง ฟังให้จบแหน่ 3 นาทีก็โดนอยู่ดี จักสิเว้าหยังคือกัน แต่ติดตามอยู่ประมาณ 200 นี่ละมั้งค่ะ ที่ติดตามอีหลีนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ดีใจที่เพิ่นเข้ามา ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ฟังให้ข่อยให้จบแหน่เด้อพี่น้อง ฟังให้จบแหน่ 3 นาทีก็โดนอยู่ดี จักสิเว้าหยังคือกัน น้องๆ เอิ้นกินข้าวกินน้ำ ไปเที่ยวหม่องใดก็ได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะ นั่นเห็นบ่ เว้าแป๊บเดียว 3 นาทีแล้ว เอาส่ำนี้ละ คลิปเป็นจั่งใดมื้อนี้พี่น้อง พี่น้องว่าคลิปมื้อนี้เงียบบ่ ของยายนาบีเงียบแฮงค่ะ ผู้ใดบ่ปังก็ดีใจนำเด้อ บ่เป็นหยัง เดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ เดือนกว่าๆ แล้วสิเข้า 2 เดือน วันที่ 29 ครบเดือนก็บ่ได้ทันได้หยังเลยค่ะเด้อ ได้แต่เพื่อนๆ นี่ล่ะ ได้พ้อหมู่พ้อพี่ๆ ถ่ายวิดีโอ 3 นาทีมันผันบ่เป็นตาถ่ายนะคะพี่น้อง บ่เป็นตาลงคลิปเนาะ เพราะว่ามันเป็นการซ้ำๆ แต่เพราะว่ามันมีแต่หม่องเดิม เดี๋ยวยายนาบีสิไปไลฟ์สดก่อน สิไลฟ์สดก่อนเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ตามยายนาบีไปที่ไลฟ์สดเด้อ ไปให้ โชคดีที่ได้เพื่อนเพิ่มหลายหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่ได้เพื่อนเพิ่ม ถามข่าวว่ามื้อนี้เพื่อนๆ โชคดีบ่ค่ะ โชคดีกันบ่ ปังๆ บ่ เดิมที่ยายลงแล้วจั่งซี้นะคะ ลงหลายเทื่อ ลงแทบทุกมื้อ มันเป็นสนามเนาะ สนามออกกำลังกาย ก็พาหลานไปเล่น เป็นจั่งใดพี่น้อง ยายนาบีมาถาม น้องๆ เอิ้นกินข้าวกินน้ำ ไปเที่ยวหม่องใดก็ได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะ นั่นเห็นบ่ เว้าแป๊บเดียว 3 นาทีแล้ว เอาส่ำนี้ละ ให้กำลังใจยายนาบีนี่เด้อจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกัน กินข้าวกินน้ำแล้วเด้อ เข้าใจครีเอเตอร์เนาะค่ะเนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่ เดือนเนี่ยวันที่ 29 นี้ก็สิครบ 2 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง โชคดีที่ได้เพื่อนเพิ่มหลายหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่ได้เพื่อนเพิ่ม ถามข่าวว่ามื้อนี้เพื่อนๆ โชคดีบ่ค่ะ โชคดีกันบ่ ปังๆ บ่ ออกไปพาหลานไปเล่นอยู่สนาม ว่าสิพอ คลิปเป็นจั่งใดมื้อนี้พี่น้อง พี่น้องว่าคลิปมื้อนี้เงียบบ่ ของยายนาบีเงียบแฮงค่ะ ออกไป